PhillipLife Mobile App แอปพลิเคชันใหม่จากฟิลิปประกันชีวิต อุ่นใจ สบาย ชัวร์คลิกเดียวครบครันเรื่องประกันชีวิต พร้อมใช้งานทุกที่ทุกเวลาบนสมาร์ทโฟนของคุณ ครบถ้วนตรวจสอบข้อมูลกรมธรรม์ความคุ้มครอง การชำระเบี้ย ผลอนุมัติสินไหม ตรวจสอบสิทธิการรักษาพยาบาล และโรงพยาบาลคู่สัญญากว่า 300 แห่ง อยู่ที่ไหนก็สะดวกค้นหาสำนักงานสาขาทั่วประเทศ ชำระเบี้ยประกันง่ายๆ ด้วย online banking e-barcode ติดต่อสะดวกในคลิกเดียวเหมือนมีตัวแทนอยู่เคียงข้างคุณ แจ้งเตือนข่าวสารสำคัญและเรื่องราวกรมธรรม์ของคุณ PhillipLife Mobile App ครบจบในแอปเดียว ดาวน์โหลดและสมัครได้ที่ Google Play และ App Store PhillipLife Your Partner for Life.